อัดละอัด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  แต่มันเจอเดอะแฮกซิกแซกแน่ แล้วหลังๆกูเห็นแก่ตัวกูเอาแต่พุดดิ้งมาไง กูไม่เอาบัตรปาร์ตี้มาละ
จริง เอามาทำไมบัตรปาร์ตี้
เจ๋ง
บัตรปาร์ตี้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 
บัดดี้แมรี่บัดดี้แมรี่
กระจกอะ
อืม โอ้ดานี่เย่ เย่ ไม่อยากเล่นด่านนี้แล้วเฮียเบื่อ มิสเตอร์ไฟเทพ เริ่มจากมึงก่อนเลยมิสเตอร์ไฟ นี่อยู่ไหนกันหมดวะสัตว์ นี่ไง มิสเตอร์ไฟ ได้แล้วหนึ่ง มิสเตอร์ไฟเดินติดมิสเตอร์ไฟ มิสเตอร์ฟงมิสเตอร์ฟิงมิสเตอร์ไฟ นี่
เออ
นี่
แบงค์ LBK แปลว่าอะไร
นี่
LBK
มาเมืองคลองมั้ง เป็นเฮียอะไรสัตว์เดี๋ยวไปฮิวเฮียอะไรมึง
อาจจะแปลว่าลาบหมูกระเทียมก็ได้ หิวอ่ะ
นี่ LBK อยู่ไหน LBK LBK ตื่นแล้ว นี่ ตีเราวิ่งเร็ว1 ล้านเท่า นี่ มันงงอ่ะบอยมันงงเลย
ใช่กูก็งงกับมึง
นี่ เอาพวกกกไม้ทั้งนั้นเลย <laughs> ไอ้โง่
คิดว่าวิ่งไม่ทันไง ตัวมันวิ่งเร็ว
มีแต่คนกกไม้เนี่ย นี่ นี่ โอ้ โลกไม้นะ ขับช้านะ
เฮ้ยเขางกไม้ไปยุ่งอะไรเขาวะ
เรามึง ถอนไปสัตว์ <laughs> ถอนไปสัตว์ แตก แตกเลยแบงค์
เฮ้ย
เว้ยวิกเตอร์ นี่
โอ้ย หลังเวอร์
วิกตอริโอ วิกตอริโอ
นั่นแหละ
ชื่อมันไง
ชื่อมิสเตอร์ไฟเทพต่างหาก
นี่เจอกู
อ่านผิดนะอันเนี้ย
อยู่ที่ไหนสัตว์มานี่ นี่ไง
อะไรไม่เห็นอะไรเฮ้ยมึงโปปะเนี่ย
ได้ยินเสียงครับร้องไงเฮียโง่ร้องเฮียอะไร
ร้องว่าอะไรร้องว่าอะไร
โอ้เจ็บ แตก
<laughs> ร้องเงี้ย
ไอ้โวเจ็ก โวเจ็กอยู่ไหน ยังไง
JTEX เฮ้ย
โอ้แจ็ค
วิ่งไหวหรือเปล่า
วิ่งไม่ไหวดิ ลงข้างล่างแน่
ลงเข้าวาร์ปแล้ว เข้าเลยแล้วกัน
เฮ้ย
มันต้องออกซ้ายเมื่อกี้เนี่ยมันต้องออกซ้าย
เหรอ
เออมันออกซ้ายเมื่อกี้เนี่ย พลาดแล้วเห็นปะ รอยเท้าเนี่ย หายไปแล้ว
จริง
ตอนนี้ รอยเลือดก็ไม่มีรอยเท้าก็ไม่มีวิ่งไปด้านหน้าเฉยงง
โหเอ้ย
โอ้ยโดนมันจุกโดนมันจุก โอ้ยการกระจัดหน่อยครับวิ่งแบบการกระจัดหน่อย
บืนบืนบื
วิ่งแบบการกระจัดหน่อย
นเอ้ย ทำเหี้ยอะไรเรื่องบางสัตว์มา
จังหวะนี้แหละโดน
โอ้แขนสั้นนะแขนสั้นไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยโทษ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 
อะไรอะไรอะไรทำอะไร คิดว่าเป็นเปรตเหรอ ปีแล้วมันปีแล้ว เฮ้ยมันปีไม่ได้แล้วมันปีไม่ได้แล้ว ทุบเลย
ไม้มันวนใหญ่ไปเหรอ
จริงยังไงก็ต้องทุบนะ นอกจากจะเก็บบัตรลัดอะเมื่อกี้ก็ได้อยู่อะ โดนเลยวิ่งวน
อืม ไหนก็ได้
เอ้ยมองหาใครครับมองหาใครครับเปิดแฮกหรือเปล่า
เออ โอ้ยเหี้ยเสาแม่ง มึงก็ลงมาช่วยดิเหยียดไหม
เหลือทั้ง3เครื่องใครจะช่วยก็ช่วยเถอะ
แล้วกูจะไม่ได้เคยแขวนไอ้เหี้ยนี่ด้วย เฮ้ยมันดึงว่ะ
มันก็ต้องดึงอยู่แล้วล่ะมือสองคนอะ
เฮ้ย ได้ไงอะ
เอ้ยมันช่วยมันช่วยมันช่วย
วาร์ปลงไปดิ ว่ามันไปทางไหนวะ
ฮิวเราด้วย
ไม่ต้อง ออกวาร์ป
ชัดเลย อยู่หน้าวาร์ป วิ่งวาร์ปไป โดน
วิกตอเรีย
วนไม้ เอา โอ้โหเอ็นนิดเดียว เออหลังเวอร์ ไอ้ไม่มีไม้ครับ ไอ้ตรงนี้มีอยู่ เอาโดนล้มเลย
ตอนนี้โอ้มึงตายแล้วไอ้ควาย มึงอยู่ไหนวัวเจ๊ก กูไม่อุ้มด้วยเพราะว่าแขวนเปิดพีจะตายละ มันขึ้นวาร์ปมามันก็คงจะต้องอยู่ข้างหลังนี่แหละ
เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อโมน่าไปทำอย่างอื่นแล้วก็ได้
เฮ้ย ได้ไง ลูกเองเหรอ
เป็นไปได้นะ
เฮีย ตีอย่างนี้เสียนี่วะ เสีย save the best เฮ้ยไอ้เฮียมันต้องอยู่ใกล้ๆนั่นแหละไอ้สัตว์จะไปไหนได้ไงวะนี่ไง ตีให้เจ็บก่อน เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ตกใจเลย
<laughs> กับดักได้ใช้แล้ว
เฮ้ยกระตุก
วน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 
นี่ไงเจอแล้วไอ้สัตว์มันเข้าวาร์ป
ตะวับเลย เฮ้ยเหมือนไม่ได้เข้าปะเอาเข้าโอเค เอาล้มดิ
เฮ้ย
ติดบอลลัดเนี่ย ไม่ใช่ติดแมงมุมนี่หว่า เออ อ๋อวิ่งไวกว่าเดิม
หน้าต่างซ้าย
อ๋อยิ่งมันเข้าวาร์ปเราก็ยิ่งอันนี้ ล้มเลย ที่มันวิ่งไวจัด
ยิงเข้าวาร์ปยิงพื้นอ่ะเฮีย ไอ้วัวแจ็ค มาเน่เลย วัวแจ็ค ไม่ดีไม่ไปไหนด้วย เฮ้ย มึงโชคดีจัดไอ้วัวแจ็ค
โชคดีโชคดีนะโชคร้ายอ่ะ
<laughs> ไอ้วัวแจ็ค หลุมเกิดข้างหน้ามึงเลยใส่เซตหลุมมาเหรอไม่ได้ใส่
มีด้วยเหรอสนุก
มันมีเซตหลุมอยู่ให้เกิดในบ้านหรือเกิดอะไรอย่างงี้ได้อยู่ จีจี
แล้วเซ็ตยอ
ใช้กับสู้ต่อ